เรื่องต่อไปนะคะจะเป็นเรื่องของการตั้งค่าภาษาในการพิสูจน์อักษรนะคะ ซึ่งโดยปกติการพิมพ์เอกสารด้วยโปรแกรม Microsoft Word 2010 นะคะ จะมีการตรวจสอบคำตรวจสอบแกรมมานะคะ โดยอัตโนมัติ ฉะนั้นเราจะต้องมีการตั้งค่าภาษาให้กับระบบนะคะ เพื่อที่จะให้ระบบรู้ว่าจะต้องตรวจคำและตรวจแกรมมาของภาษาอะไรนะคะ ขั้นตอนในการตั้งค่าภาษาในการพิสูจน์อักษรนะคะ อันดับแรกนะคะ ให้เราไปที่แท็บ Review นะคะ จากนั้นให้เราเลือก Language จากนั้นให้เราเลือก Set Proofing Language นะคะ อันแรก Set Proofing Language นะคะ จากนั้นให้เราเลือกภาษานะคะ โดยปกติแล้วจะเป็นภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ แต่ถ้าหากเราจะมีภาษาอื่นนอกเหนือจากภาษาไทยและภาษาอังกฤษนะคะ เราสามารถ add ลงไปได้เช่นเดียวกันนะคะ โดยการคลิกที่ภาษานะคะ1ครั้ง จากนั้นกดโอเค นะคะ ก็จะเป็นการเซต ภาษาขึ้นมาให้เราเรียบร้อยนะคะ มันก็จะทำการเช็คตามภาษาที่เราตั้งค่าไว้ตามนี้นะคะ